นมัสการค่ะหลวงปู่ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ถ้าเกิดจิตใจเราร้อนเราจะดับได้อย่างไรเจ้าคะ
<laughs> เดินตากฝน ก็ ใจมันร้อนอ่ะเนาะ กายกับใจไงเดินตากฝนกายก็เปียกแต่ใจก็ร้อน ถึงมันจะหนาวเหน็บยังไงใจมันก็ร้อนเพราะใจกับกายมันคนละส่วนกัน ถ้าเราเข้าใจก็ ต้องเอาใจมาพิจารณา พุทธเจ้าก็ให้พิจารณาอานาปานสติก็คือการ กำหนดรู้ดูลมเข้าลมออกก็คือให้จิตเราอยู่ในกายอยู่ในบ้าน เพราะบ้านหลังแรกของเราเนี่ยก็คือกาย เราลองฟังไปด้วยน้อมจิตไปด้วยนะ ก็กายได้มาจากครรภ์มารดา ได้มาจากบิดา อยู่ในครรภ์มารดา ได้กายมันก็มีร้อนมีหนาวมีอะไรมาตลอดเนี่ย พอเรา ออกมาแล้วเนี่ย9 เดือนครบแล้ว อยู่ในน้ำ มูดน้ำคำอะไรเงี้ยตัวของเราก็จะมีเหมือนกัน เป็นธาตุเป็นเซลล์เป็นอะไรประกอบร่างกันแล้วประกอบกันด้วยกรรม กรรมก็คือสิ่งที่เรากระทำมากายวาจาใจ มันก็เป็นเหตุให้กายกับใจเราออกมาสู่โลกโลกก็คือภพภพก็คือดวงดาว ดวงดาวก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลอะไรเงี้ยสิ่งมีชีวิตที่เกิดในโลกมนุษย์ไปเนี่ยก็มีการเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็มีพุทธศาสนา เมื่อมีพุทธศาสนาปุ๊บแล้วก็มีทางออกละทางเลือก เมื่อใจเราเล่าร้อนเนี่ยคราวนี้เราจะดับด้วยฝนก็ไม่ได้ ดับด้วยแม่น้ำก็ไม่ได้ที่อินเดียเขาจะลง แม่น้ำคงคาไปอาบน้ำชำระบาป ครั้งพระพุทธเจ้าก็ทรงเห็น ก็จะมีนิทานชาดกจะมีเรื่องเล่า เห็นพราหมณ์เห็นฤาษีชีไพรนักพจน์ในสมัยนั้นน่ะ เป็นพันๆนิกาย มีชีเปลือยก็มี แล้วก็ มาล้างบาปที่แม่น้ำคงคา ล้างบาปชำระบาปก้มก้มเงยเงยทั้งวันแล้วแต่ใครจะบำเพ็ญพรต สมัยก่อนก็มีแต่ฤาษีชีไพรเนาะแต่ในป่าในเขามันไม่มีเทคโนโลยีไม่มีอะไร มีแต่แสงเดือนแสงจันทร์แล้วก็แสงใต้ แสงของยางไม้ เชื้อเพลิงอะไรบางอย่าง ชีวิตคนก็อยู่ในปกติสุขก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะแปรเปลี่ยนไม่มีอะไรที่มันจะ เป็นความเป็นสัตว์ที่มันซ่อนเร้นในจิตมนุษย์ที่มนุษย์สามารถที่จะ จิตมนุษย์สามารถที่จะเสพอะไรก็ได้ เสพความเป็นสัตว์ก็ได้ เป็นเปรตก็ได้อสุรกายก็ได้ เป็น มารเป็นเทพเป็นพรหมเป็น อะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่ที่จิตมนุษย์จนถึงกับเป็นพระอริยะท่านโสดาบันสกิทาคาอนาคาหรือพระอรหันต์ที่สืบทอดกันมาจนถึงพวกเราเนี่ยมีพุทธศาสนาเนี่ยก็เพื่อมาดับความร้อนของใจ ใจนี้สามารถเป็นไปได้หมดทุกอย่างบุคคลที่เกิดมาในกำเนิดเดียวกันก็คือเกิดในครรภ์ บางพวกเกิดในไข่ มีสี่กำเนิดบางพวกกำเนิดในปฏิกูลมูดคูดเป็นเชื้อราไวรัสแบคทีเรียเป็นโควิดเป็นอะไรขึ้นมา เป็นเชื้อโรคเป็นอะไรเงี้ย บางพวกเกิดตามบุญตามบาปเป็นเทวดาเป็นอะไร จิตมนุษย์เนี่ยเป็นผู้พาไปมนุษย์เป็นจุดเหมือนกับว่าเป็นยานอวกาศ ที่ว่าเราจะต้องมาสู่โลกหรือว่าอวกาศแต่ยานตัวเนี้ยเพื่อจะท่องในจักรวาล เราเกิดเป็นโลกมนุษย์เราจะเห็นทุกอย่างคือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ถ้าเราไม่เป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เป็นสัตว์ประเภทอื่นก็ดีเป็นเดรัจฉานก็ดีเป็นเทวดาก็ดีก็ไม่มีกาย กายมนุษย์สามารถที่จะทำบุญทำบาปได้ให้ร้อนก็ได้ให้เย็นก็ได้ เราจึงน้อมมาคำสอนน่ะ มาปฏิบัติ เราระงับกาย ระงับใจก็คือทำสมาธิภาวนา เริ่มต้นก็สวดมนต์ สวดมนต์ก็มาภาวนากำหนดอานาปานสติ ถ้าเรากำหนดตามดูลมเข้า ดูลมออกให้จิตอยู่ในปัจจุบัน ให้จิตอยู่ในปัจจุบัน สติสัมปชัญญะเราก็ต้องเข้าใจว่านี่คือจิต คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่พระพุทธเจ้าทรงบอก ด้วย